ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ ทุกๆวันพฤหัสแบบนี้ เราจะได้มาอัปเดตเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศไทยของเรานะคะ รวมไปถึงสถานการณ์ทั่วโลกค่ะ โดยในวันนี้นะคะ ก็เริ่มกันด้วยที่โครงการพระราชดำรินะคะ และต่อจากนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการเมืองค่ะ ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าแหมมันกำลังดุเดือดร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะคะ ระหว่างคุณลุงทั้งสองคุณลุงเนี่ยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันในรายการนะคะ รวมถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยค่ะ และวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีผลโพลออกมานะคะว่าบุคคลที่ทุกๆคนเนี่ยอยากจะมอบดอกกุหลาบให้มากที่สุดคือใคร เดี๋ยวจะไปเฉลยกันในรายการดีกว่านะคะ รวมไปถึงสถานการณ์ในตุรกีค่ะ แล้วก็ภัยธรรมชาตินิวซีแลนด์นะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในสายกับศาสตราจารย์ดรชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ที่จะได้มาบอกเล่าเรื่องราวอัปเดตให้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพิรยาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะมีหลากหลายเรื่องราวนะคะอาจารย์ที่จะมาบอกเล่ากัน
ครับก็ผมยังขำที่บอกสองลุงเนี่ยนะฮะที่ลงพื้นที่กันเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องแรกก่อนนะครับเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็ส่งเสด็จไปเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะการทิเบตดำรินะครับที่เป็นศูนย์วิจัยและการพัฒนาเกษตรโครงการหลวงนะครับที่ตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับระหว่างที่ทรงรับฟังการถวายรายงานการใช้ประโยชน์ต่างๆภายในพื้นที่ศูนย์วิจัยและการพัฒนาเนี่ยนะครับก็ได้มีการพระราชทานพระบรมราชโองการให้เจ้าหน้าที่โครงการหลวงเลอตอนะฮะที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับชาวบ้านและเกษตรกรชาวไทยภูเขาปะปากยอเนี่ยนะฮะก็ได้รับประโยชน์จากโครงการร่วมมือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแต่ประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับพระองค์ท่านก็ใช้การผ่านระบบ video conference นะครับและพร้อมกันนี้ก็ทรงโบกพระหัตถ์ยามพระสวนทักทายชาวบ้านและเกษตรกรชาวไทยภูเขาเผ่าปะปากยอนะครับก็ได้รับประโยชน์จากโครงการก็สร้างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดไม่ได้เนี่ยนะครับก็ปัจจุบันในโลกยุคสมัยใหม่ก็ผ่าน video conference เนี่ยนะครับก็ใช้จอขนาดยักษ์ กับทั้ง พี่น้องชาวเขาทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ที่จังหวัดตากนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนี่ยนะครับ ทีนี้มาคุยในเรื่องสองลุงที่คุณปริยาได้พูดไว้ซึ่งผมก็
ค่ะ
หัวเราะไปด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์
ก็จริงๆแล้วทั้งสองลุงในขณะนี้ไม่ใช่เฉพาะสองลุงเนี่ยนะ
ค่ะ
ทั้งพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติและก็พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยก็ต่างก็ลงพื้นที่กันแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลุงป้อมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาท่านก็ลาไม่ไปเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีท่านก็ลากิจนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ก็ได้ไปปฏิบัติภารกิจไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่เขตปราบปรามศัตรูพ่ายที่กรุงเทพมหานคร
อา ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านก็ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรัฐมนตรีหลายท่านนี่นะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีรู้สึกจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยหอมหวนมากนะครับที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ก็ไปลงพื้นที่มาแล้วก็รู้สึกว่าไปลุกในวัยโจคำว่าวัยโจนี่ก็มีพวกกลุ่มวัยรุ่นต่างๆเนี่ยก็มาโชว์ป้งโชว์ป้ายบอกมีลุงมีรักนะครับวิดีโอคอลแล้วก็คุยกับเยาวชนจากจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไปคุยจนถึงเยาวชนที่จังหวัดลำปาง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ไปติดตามเรื่องการพัฒนาปัญหาที่ตรงที่ดิน
อืม
กับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
และก็มีการมอบในเรื่องประโยชน์ที่ดินสปก.จำนวนสิบอำเภอรวมทั้งหมด สองพัน เกือบ สามพัน ไร่เลยเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
พูดกันตรงๆนะเท่ากับเป็นการหาเสียงด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็แสดงความยินดีได้รับประโยชน์อะไรต่างๆในขณะเดียวกันท่านก็วิดีโอคอลไปยังนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคลำปางที่จังหวัดลำปางนะครับก็ถือว่า
อืม
ท่ามกลางเสียงปรบไม้ปรบมือแล้วเสียงตะโกนว่ารักลุงป้อมรักลุงป้อมลุงป้อมสู้ๆ
ค่ะอืม
นะครับ ผ่านวิดีโอคอลก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอาละก็หาส่งหาเสียงกันในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่ท่านก็ไปทำหน้าที่ในฐานะผู้อำนวยการดูแลเรื่องปัญหาแหล่งน้องแหล่งน้ำ
อืม
เรื่องปัญหาที่ตรงที่ดินเนี่ยแหละครับคุณวิริยาครับก็ปกติเพราะว่า
ค่ะ อืม
เห็นบอกว่าจะยุบสภาผมฟันธงได้เลยนะฮะไม่ยุบสภาหรอกในกุมภาพันธ์เพราะอายุของรัฐบาลเนี่ยก็จะอยู่จนถึงเดือนมีนาคมวันที่ยี่สิบสามมีนาคมเป็นวันสุดท้าย
อืม อ๋อ ค่ะ
อายุของสภาผู้แทนราษฎรและก็เป็นอายุ ของสมัยของรัฐบาลนะครับยุบสภากุมภาพันธ์ผมฟันธงได้เลยว่าไม่มีการยุบอย่างแน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ในขณะเดียวกันครับคุณวิริยาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ลงพื้นที่วันจันทร์เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับลงไปพร้อมทั้งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่นคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ค่ะ อืม
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ไปที่อำเภอไชยาชื่อเหมือนผมเปียบเลยเนี่ยนะฮะ
อะฮะค่ะ
ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ ทักทายพี่น้องประชาชนนะครับแต่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับรู้สึกว่าท่านไปสักการะพระบรมธาตุชัยยา นะฮะประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับในเรื่องการวิเคราะห์ทางด้านการบ้านการเมืองเนี่ยก็ได้ข่าวคราวกันมาว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแดงปะทะแดงคือแดงฟัดกับแดงอันนี้เป็นศัพท์ของบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายหมายความว่าไงครับก็คือแดงวันนี้มันก็แตกกันมาเพราะว่าขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณแรมโบ้เสกสกล
อืม ค่ะ อืม
แรมโบ้อีสานคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็รู้สึกว่าแตกหักกับคุณทักษิณแล้วแล้วก็มีอีกหลายคนนะครับแยกออกมาแล้วก็ปะทะกันกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแต่ไม่ได้ปะทะกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อคือแดงปะทะแดงเนี่ยครับก็มาตีส่งตีแผ่ถึงความไม่ดีไม่งามกันก็แดงฟัดกับแดงประเด็นนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ฟัดกับพลังประชารัฐ
อืม
ระหว่างพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหรืออาน้อยเนี่ยนะครับ
อืม
กับคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นสสโคราชในกรณียังมีคดีความของเรื่องฟุตซอลเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีในกรณีของการที่ท่านพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหรืออาน้อยเนี่ยบอกว่าจะเลือกสสที่ลงจังหวัดชัยภูมิและคุณวิรัตเนี่ยท่านก็อยากจะเลือกสสจังหวัดชัยภูมิเช่นเดียวกันก็รู้สึกว่าน่าจะขัดแย้งกันเนี่ยนะครับก็ทำให้เรียกว่าเกิดการฟัดกันนั้นระหว่างแดงฟัดกับแดงพรรคพลังประชารัฐก็ฟัดกับพรรคพลังประชารัฐ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ ลุงป้อมของเราเนี่ยก็ปวดเสียงเวียนเกล้าก็คงจะต้องลงมาจัดการเคลียร์กับปัญหาปัญหาในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเอาละก็คงจะต้องเข้ามาแก้ไขเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับคุณปริยาครับผมก็พูดมาเป็นหมื่นๆล้านๆครั้งแล้วว่าผมเป็นจิ้งจกตัวเล็กๆที่เฝ้าการเมืองมาหลายสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ก็เหตุการณ์ปกติธรรมดาก็ต้อง อาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีบารมีที่จะต้องเข้ามาคอยเคลียร์ปัญหาปัญหาเพราะว่าอยู่กับคนหมู่มากนะครับแล้วก็เรียกว่าทุกคนก็ต้องการที่จะเอาคนของตนเองเข้ามาลงในพื้นที่เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ อืม
แต่ประเด็นสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องติดตามซึ่งมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแต่ไม่มีการลงมตินะครับตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ค่ะ
นะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบห้าเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายใช้ระยะเวลารู้สึกว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะมีเวลาแปดชั่วโมงในการชี้แจงมีระยะเวลา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าคงจะจบในสองวันเท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้ภาษาชาวบ้านเนี่ยนะครับคุณวิทยาครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็น สภาสมัยสามัญสุดท้ายแล้วของทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านของสภาชุดปัจจุบันและของรัฐบาลชุดนี้
อืม
ภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าอาศัยในการที่จะชี้แนะตรวจสอบและหรือเรียกว่าใช้เครื่องหมายจะพูดเปิดปิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ด่าฟรีเนี่ยนะฮะก็คือเป็นการอะไรต่างๆซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็พร้อมนะครับที่จะ
ค่ะ
ตอบโต้แล้วก็พุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่น่าจะมีอีกหลากหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเกี่ยวกับเรื่องกับการบริหารผิดพลาดเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเรื่องของหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยกตัวอย่างในเรื่องของค่าไฟฟ้าเรื่องพลังงานหรือเรื่องของคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์กลตอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่อาจจะมีนอกมีในอะไรกันหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบได้นี่เป็นการยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คงจะต้องติดตามกันว่าในเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะถึงพริกถึงขิงขนาดไหนก็ผมก็เชื่อว่าก็คงจะต้องติดตามกันเนี่ยนะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าจะต้องมีการโดยเฉพาะยิ่งพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เตรียมจัดหนักทีเดียวเนี่ยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วรัฐบาลต้องตอบคำถามให้กับพี่น้องประชาชนในหลายเรื่อง
อืม
ในเรื่องกรณีธุรกิจสีเทาภัยทางด้านดิจิทัลการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
หรืออะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็คงมิได้พุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเดียวนะครับก็คงจะมีข้อมูลจากบรรดาข้าราชการทั้งหลายบรรดาจากฝ่ายค้านที่น่าเชื่อว่าจะได้จากบรรดา คนที่ไม่พึงพอใจคนที่เสียประโยชน์ประโยชน์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คงจะต้องแล้วว่าเราต้องนั่งฟังกันเนี่ยนะครับเพื่อจะได้ประโยชน์เพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนทุกคน
ค่ะ อืม
ที่จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการบ้านการเมืองเพราะว่าเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปรามทุจริตในเรื่องของการเปิดโปงอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
อือฮึ
ขอเน้นย้ำนะฮะว่าการเมืองนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนทุกๆคนเลยเนี่ยนะครับ
อืม
เอาละครับก็คงต้องติดตามกันแล้วก็วันนี้น่าเป็นวันสุดท้ายก็คงจะจบเอาประมาณก่อนจะสองอย่างนะครับผมไม่เชื่อว่าจะต่อไปถึงวันพรุ่งนี้
ค่ะ อืม อืม
ในขณะเดียวกันครับไปพูดถึงที่จังหวัดกาญจนบุรีไม่น่าเชื่อคุณพิรยาครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์ยังไง
มันเป็นรู้สึกว่าทั้งสามทัพใหญ่เลยคุณพิรยา
อืม
ทั้งพลังประชารัฐทั้งภูมิใจไทยและเพื่อไทย
อืม
เพราะว่าอะไรครับ
ค่ะ
มันเป็นในเรื่องของ การกวาดต้อนสสบ้านใหญ่คุณโพพิพิธเนี่ยคุณโพพิพิธเนี่ยก็คือ
อืม
ของ คุณกำนันเสียนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นค่ายลุงป้อมเนี่ยเข้าพรรค
อืม
ซึ่งเป็นบ้านใหญ่เลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันรู้สึกว่าจะเอาท่านเสนัทเนี่ยซึ่งรู้สึกเป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมเก่า
ค่ะค่ะ
แล้วก็ผนึกกับซ้อเจนซึ่ง
อืม
ชิงปักหมุดห้าเขตรวดเลยเนี่ยนะครับ
อืม
และก็มีการจัดทัพส่งคุณพลอยธนิกุลซึ่งน่าจะเป็นลูกเลี้ยงของกำนันเสียซึ่งเป็นลูกหลานของคุณแคล้วธนิกุลอดีตเจ้าพ่อใหญ่เนี่ยนะครับก็เข้าสู่การเมือง
ค่ะ
ท้องถิ่นสู้ศึกด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็ประกอบด้วยพลเอกสมชายวิษณุวงศ์เนี่ยนะครับ
อืม
ลงในเขตหนึ่งก็รู้สึกเป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยทั้งเพื่อไทยก็ดีพลังประชารัฐและภูมิใจไทยเนี่ยก็ลงพื้นที่กันหนาแน่นบางทีสสเพียงจำนวนแค่ห้าท่านเท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นศึกใหญ่ครับเจาะสมรภูมิเดือดกาญจนบุรีนะครับเปิดศึกชิงเมืองกันเลยทีเดียวนะครับก็คงต้องติดตามกันในเรื่องของแต่ละจังหวัดครับคงไม่ใช่จังหวัดกาญจนเชียงใหม่ทั้งกรุงเทพมหานครทั้งอะไรต่ออะไรต่างๆเอามันก็คึกคักสีสันนะฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ของการเลือกตั้งทุกครั้งเราจะเห็นป้องเห็นป้ายหาส่งหาเสียงกันต่างๆนานา
ค่ะ
มาคุยกันข่าวลักๆคล้ายๆกันบ้างดีกว่าเนี่ยนะครับคุณปยาครับ
<chuckles> ค่ะอาจารย์ ค่ะค่ะอืมค่ะค่ะ
วันวาเลนไทน์ นะฮะ รู้สึกว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยก็ทำกรุงเทพโพลสำรวจ
อืม
ความคิดเห็นของประชาชนบอกไอ้เรื่องความรักของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
ค่ะ
จะเก็บข้อมูลเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะอืม
เขาบอกว่ารูปแบบความรักคนไทยส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ความรักคือความเข้าใจเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปด รองลงมาคือ สี่จุดหก รักคือความห่วงใยรักคือการให้เนี่ยนะครับ
อืม อืมค่ะ
แต่ประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับเขาบอกว่า
ค่ะ
บุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นใครต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะต้องให้กับใครมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับ
อืม
แม้กระทั่งนักการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ห้าอันดับแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหญิงสาวคนนี้นักแสดงคนนี้เนี่ยโอ้โหอยู่ในวงการมาหลากหลายปีทีเดียวคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ๆ
ได้อันดับ เจ็ดจุดสี่ นะฮะไม่น่าเชื่อเลยแต่อันดับสองเนี่ยอันนี้ผมเป็นแฟนคลับเธอมากเลยนะฮะ
โอ้ <chuckles> ใครคะอาจารย์
คือคุณลิซ่าแบล็คพิงค์ฮะ
อ๋อโอ้โฮค่ะ
ผมชอบเธอมากนะฮะเธอดังอันดับโลกเลยแล้วเธอเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากนะครับเธอได้ร้อยละเจ็ดนะฮะคุณเบลล่ารานีนะฮะอเจ้านะฮะ
อืม ใช่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อเจ้า
เธอได้ร้อยละหกแล้วก็ป๋าเบิร์ตธงชัยร้อยละ
อืม
ห้าจุดแปด และท่านสุดท้ายไม่น่าเชื่อก็ติดโผเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ลุงตู่เราครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ร้อยละ
อ๋อ ค่ะ
ห้าจุดเจ็ด ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยอยากที่จะมอบดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์ให้
อื
นะครับก็ถือว่าวันวาเลนไทน์ในปีนี้รู้สึกคึกคักมาก
ม ค่ะ
ผมก็ไปปากคลองตลาดไปซื้อดอกกุหลาบกุหลาบให้ภรรยาผมให้คนที่ผมรัก
อ๋อ ค่ะ
คนที่ผมเคารพนับถือต่างๆนะครับ
ค่ะ
เสียดายไม่ได้ให้ดอกกุหลาบกับคุณพิรยานะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน
<chuckles> ไม่ได้เจอใช่ความรัก
ก็ให้ทางใจกันก็แล้วกัน
ค่ะ ส่งความรักให้กันค่ะ
ให้ส่งความรักทางใจ
ค่ะอาจารย์อืม
นะครับทั้งทีมลงทีมงานของพวกเราทุกคนนะครับ
ค่ะ
เอาละคุยกันถึงเรื่องความรักแล้วมาคุยถึงเรื่องความเศร้าๆกันบ้างนะครับก็
อืม อืม
มันเกิดแผ่นดินไหว
ค่ะ
ที่จังหวัดภาคใต้ของบ้านเราที่จังหวัดพังงานะฮะแต่แผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
สามจุดเจ็ด ตามมาตราริกเตอร์เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า ถ้าตึกสูงนิดนึงเนี่ยตั้งแต่เจ็ดชั้นขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นเห็นโคมฟงโคมไฟก็จะหวั่นไหวสั่นไหวเล็กน้อยเนี่ยนะครับแต่ไม่มีการที่ตึกถล่มแต่มันอยู่ในสาเหตุที่ว่ามันใกล้กับกลุ่มรอยเลื่อนนะครับของประเทศอินโดนีเซียทางหมู่เกาะสุมาตรานะครับก็ความลึกเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม อืม
สองจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยมันเกิดแผ่นดินไหวซึ่งผมได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งที่ประเทศ สหภาพเมียนมาที่รัฐยะไข่ที่หมู่เกาะมินดาเนาประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็มันมาเกิดสุดท้ายล่าสุดเลยที่ประเทศตุรกีและที่ซีเรียลามไปถึงไซปรัสไปถึงประเทศอียิปต์เลย
ค่ะ
ตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะฮะซึ่งเขายกเลิกการช่วยชีวิตคนแล้วเนี่ยรู้สึกเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยนะยกเลิกแล้วเนี่ยเพราะมันมันหลายประมาณเกือบสองสัปดาห์แล้ว
อืม
ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่ารายและผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับน่าจะประมาณ
โอ้โฮ
หกหมื่น เจ็ดหมื่น กว่ารายถ้าตัวเลขจำไม่ผิดเนี่ยนะครับมันเกิดเวลาเกือบจะตีสี่ครึ่งซึ่งชาวตุรกีชาวซีเรียเนี่ยยังนอนหลับกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสียชีวิตกันมากมายทีเดียวประมาณเกือบ
หลับอืมค่ะ
สี่หมื่น กว่าราย นะครับแล้วก็ผมก็ช่วยเหลือไปนะครับกับสมาชิกวุฒิสภากับพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชเนี่ยซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นผู้รวบรวมจากสมาชิกในกลุ่ม
อืม อืม อืม
ของญาติพี่น้องของพวกเราเนี่ยก็ช่วยไปในนามของครอบครัวยิ้มวิไลเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทก็ได้มาทั้งหมดน่าจะหลายแสนบาททีเดียวเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ รู้สึกว่าความเสียหายที่ประเทศตุรกีและที่ซีเรียเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกจะเสียหายไปประมาณสามล้านล้านบาททีเดียวเนี่ยนะครับก็เรียกว่าไม่น่าเชื่อถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่
โอ้ค่ะ อืม
อ่าและก็มีปรากฏว่าเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยช่วยชีวิตแม่กับลูกได้เนี่ยซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะรอดชีวิตมาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าชั่วโมง
รุนแรงอืม อืม โอ้โฮ
และตัวเลขล่าสุดเจอผู้ชายหนึ่งคนนะฮะ
ค่ะ
อายุสิบเจ็ดปี
ค่ะ
อยู่ในใต้ซากปรักหักพังของตึกนะครับคุณปิรยาครับ
ค่ะค่ะอืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมง
โอ้
ไม่รู้ว่ารอดชีวิตมาได้อย่างไรนะครับแล้วก็
อืม
เขาก็ปิดการช่วยหลงช่วยเหลือแล้วนะครับก็ถือว่าทั้งคนสามสี่คนที่อยู่มาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงกับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าเรียกว่ามีชีวิตได้อย่างไรถือว่าเป็นบุญวาสนาเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับเขาก็แล้วกันเดียวนะครับ
ปาฏิหาริย์เลยนะคะอืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันครับที่ประเทศนิวซีแลนด์
ค่ะ
เจอพายุป่วมถล่มมากเลยใกล้กับเมืองโอ๊กแลนด์
โอ
นะครับเจอพายุไซโคลนที่เรียกว่าเกเบรียล
้ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นพัดถล่มฝนตกหนัก ไฟฟ้าดับเรียกว่าพี่น้องประชาชนชาวนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่า พายุถล่มความเร็วลมสูงสุดเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โห
โอ้โหแรงมากครับถ้าเราขับรถเนี่ยหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยคิดเองก็แล้วกันว่าเร็วขนาดไหนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ทำให้มีทั้งฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับอาคารบ้านเรือนทั้งประมาณเกือบเกือบจะหกหมื่นกว่าหลังเนี่ย
อืม
ไฟฟ้าดับเนี่ยนะฮะห้าร้อยเก้าเที่ยวบินเนี่ยต้องยกเลิกเลยนะครับก็ถือว่าเมืองโอ๊กแลนด์เนี่ยเพิ่งประสบวิกฤตน้ำท่วมหนักเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยส่งผลให้ผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยประมาณสี่รายกระทบต่อประชาชนเนี่ย หนึ่งจุดหก ล้านคนบ้านเมืองเสียหายเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหาอุบัติภัยที่เกิดขึ้นทั่วทั้งโลกในขณะนี้เนี่ยมันก็เกิดจากอุบัติภัย
อืม อืม
ที่ประสบภัยพี่น้องชาว
ค่ะ
ประชากรโลกในขณะนี้เนี่ยถ้านับจำนวนตัวเลขที่เสียชีวิตในครั้งนี้เนี่ยผมว่ามากจะพอๆกับเกือบๆจะถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสงครามโลกครั้งที่สองเลยครับคุณวิริยาครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเราประเทศไทยยังโชคดีนะฮะที่เราไม่อยู่ในแนว
อืม
Ring of Fire หรือแนวเคลื่อนของไฟหรือรอยเลื่อนต่างๆแล้วก็ไม่เคยเจอพายุหนักๆมากมายขนาดนั้นเนี่ยแล้วก็เมื่อเช้าวันพุธที่ผ่านมาฝนก็ตกหนักแต่ก็
อืม อืม วันพุธ อ๋อ
ไม่เคยเจอพายุไซโคลนพายุไต้ฝุ่นหนักๆที่ทำให้ตึกอาคารถล่มหรือต้นไม้มีบางครั้งก็มีรอยเลื่อนที่ทำให้ดินตามร่องถนนเนี่ยสูญไปแล้วต้นไม้ก็โค่นล้มเท่านั้นเองก็ยังไม่เคยเจออะไรที่หนักขนาดนั้นนะครับก็ถือว่า
อะฮะ อืม อืม อืม
ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่โชคดีครับคุณปริยาครับ
อืมค่ะก็ยังเป็นประเทศที่น่าอยู่อะนะคะอาจารย์แต่ว่าก็ต้องมาตระหนักคิดสักนิดหนึ่งนะว่าตอนนี้อาจารย์รู้สึกไหมคะว่าสภาพอากาศหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะแปรปรวนอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ครับมันก็เกิดจากเรื่องสภาวะโลกร้อนยังโชคดีฝนยังตกลงมานะฮะ พี เอ็มสองจุดห้า
ค่ะ
ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดปริมณฑลเนี่ยและที่เชียงใหม่จะติดอันดับสามของโลกนะครับ
อืม โอ้
ที่เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทั้งภาคเหนือทั้งจังหวัดลำพูนลำปางและเชียงใหม่เนี่ยไม่น่าไปเที่ยวเลย
ค่ะ อืม
แต่ชาวจีนก็เรียกว่านิยมมากนะฮะมาทั้งกรุงเทพมหานครไปทั้งจังหวัดเชียงใหม่ทั้งภูเก็ตเนี่ยนะครับก็เรียกว่าทั้งบริษัททัวร์เธอทั้งหลายเนี่ยบอกต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
ค่ะ อืม อืม
แต่ขณะนี้เชียงใหม่เนี่ยติดอันดับสามของโลกแล้วเป็นเบอร์ที่มีฝุ่น พี เอ็มสองจุดห้า
โอ้
เนี่ยหนักที่สุดเลยครับคุณวิทยาครับ
อืมค่ะก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันอะนะคะหลีกเลี่ยงอะไรที่จะเป็นสาเหตุให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องกลับมาพิจารณากันแล้วนะคะลดอะไรได้ช่วยกันลดอืม
ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องเผาป่าไม่ต้องเผาทุ่งนงทุ่งนากันแล้วเนี่ยนะครับก็พยายามช่วยเหลือกันให้มากที่สุดเรื่องสภาพแวดล้อมครับ
อา ค่ะ อืมค่ะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาทำลายที่สุขภาพเราอะนะคะ
แน่นอนครับ
ได้ค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะศาสตราจารย์ดรชัยยายิ้มวิไลค่ะนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่ได้กรุณามาอัปเดตเรื่องราวต่างๆทั้งในประเทศนะคะแล้วก็ต่างประเทศให้กับพวกเราได้รับฟังกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดผลิตสื่อไวรัลคลิป ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อทหารไทยห่วงใยประชาชน ทั้งนี้สามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 ห้า แปด สอง หก สอง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย